หลังจากฝนตกน้ำท่วมอุ้ยนั่นไงเราเจอสิ่งมีชีวิตตัวแรกแล้ว อะไรอ่ะ กบหรือคางคกนี่ได้แล้ว
ยุย
เฮ้ยหอยทาก
หัวท่า
หอยทากยังมีชีวิตอยู่นะครับเฮ้ยนี่ไงเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วข้างหลังข้างหลังนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับค่ำเอ้ย
ครับคือ
<laughs> ค่ำคืนหลังจากฝนตก เราได้ยินเสียงอะไร
พี่ปุ้มได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตอ่ะ
เหรอ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลามืดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่พี่ปลื้มเขาอยากมาหาสิ่งมีชีวิตรอบบ้านนี่จะเป็นภาคสอง
พ่อจะกัน
เราได้ยินเสียงใช่ไหม หลังจากฝนตกเราจะเจออะไร
ได้ยินเสียงเหมือนเป็ด
เฮ้ยเป็ดอะไรร้องอย่างนี้พี่ปลื้มเหมือนจะเจออะไรอย่าลงน้ำนะ หลังจากฝนตกน้ำท่วมอุ้ยนั่นไงเราเจอสิ่งมีชีวิตตัวแรกแล้ว อะไรอ่ะ กบหรือคางคก
ขอบ
พี่ปลื้มเอาไฟออกห่างๆหน่อย มองจากกล้องมองไม่เห็นเลยนั่นไง
มันไปไหน
เพื่อนๆเห็นไหม เอาพี่ปลื้มโอ้มันว่ายน้ำอยู่
หู เฮ้ย
นั่นคืออะไร
เข้าไป
คางคกว่ายน้ำ
แล้วมันจะกัดไหมอ่ะ
มันไม่กัดหรอกแต่พี่ปลื้มอ่ะ
อยากจับ
จับไม่ได้จับไม่ได้มันคือคางคก
ปล่อยมันเถอะปล่อย
จับไม่ได้นะครับ
มัน ปล่อยมันเถอะปล่อย
ปล่อยมันเถอะแต่อย่าลุยเปียกนะอาบน้ำแล้ว
ให้ปล่อย
เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมเสียงมันดูน่ากลัวนะ
เราต้องย่องเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันตกใจพี่ปลื้มต้องส่องตามพื้นด้วยเนี่ย เหมือนเราจะเจอ เมื่อกี้พ่อเหมือนเจอกบกระโดดนะกบลูกกบ <laughs> เด็กๆต้องมาอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ เนี่ยเวลาเราหาสิ่งมีชีวิตตอนคืนเราต้อง ส่องไปที่พื้นนะพี่ปลื้มเวลาเราเดิน เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ
ระมัดระวังนะระมัดระวังนะ เอาเราเดินมาใกล้มันเงียบเลย
ส้ม
สรุปแล้วมันคืออะไรกันนะ
ในป่ามีตัวอะไรบ้าง
อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่านั่นไงเจออีกแล้ว
ไหน ไหน
ส่องไปไปไหนแล้วนู่นไง อะไรอ่ะ
จริง
สิ่งมีชีวิตตัวที่สอง คางคกอีกแล้วครับท่านไหนล่ะ
นี่ไง
ไหนมองไม่เห็น
นี่
ไหนส่องดิ
นี่
นั่นไง พี่ปื้มอย่าส่องจ้าดิ ในกล้องมองไม่เห็น
นี่
ในกล้องมันจ้าไป โอเค
อย่าปล่อยมัน
เห็น อย่าลงไปแถวลึกนะ ส่องตามพื้นนี่เราอาจจะได้เจออีก มีไหม
ตรงทางผักมีไหม
โอ้แปลงผักพี่ปลื้มมีไหม
ไม่มี
นี่ได้ยินเสียงพ่อได้ยินเสียงเหมือนจิ้งหรีดจี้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 
จิ๊กจิ๊กมันต้องเฉียงไอ้มันเฉียงไอ้นี่
เสียงอะไร
จิ๊กจิ๊กมันเฉียงไม่เฉียงหนู
จี๊ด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 
จิ๊กจิ๊กมันเฉียงหนู
จิ้งหรีด
เหรอ
<laughs>
ตรงชายพี่ปื้มมีไหม
ทรายพี่ปลื้มมีไหม
ไม่มีอ่ะ
มีกบมาแอบนอนอยู่แถวนี้ไหม
ไม่มี พี่ปื้มลอยน้ำได้นะครับเพราะว่าพี่ปื้มมีรองเท้าบูท
ใช่มีเท้าบูทแต่พี่ปลื้มก็ต้อง อย่าลุยเลอะเยอะ
เพื่อนๆรอยอะไรอ่ะ
รอยล้อรถเปล่า หรือว่ารอยเท้าสัตว์
รอยเท้าชัด
รอยเท้าสัตว์หรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่
รอยเท้ารถ
รอยล้อรถไม่ใช่รอยเท้ารถ <laughs> พี่ปลื้มไล่สิ่งมีชีวิตอ่ะเฮ้ยอย่าไปจับ แล้ว
แมงมุมเพื่อนๆเจอ
เจออะไร
สิ่งมีชีวิตแมงมุม
นี่พี่ปลื้มก็เจอนะเดี๋ยว พี่ปลื้มเจอแมงมุม ปลื้มเจอแมงมุมนะครับแมงมุมตัวอะไรอะ แมงมุมตัวเล็ก
โอเค
มองไม่เห็นพี่ปลื้มแล้วพี่ปลื้มหายไปไหนแล้วน่ะ
อยู่นี่
เย่ เจอยัง
ลื่นเกือบลื่น
เกือบลื่นเกือบลื่นเมื่อกี้แมงมุมหนีไปเลยจะถ่ายรูปซะหน่อยพี่ปลื้มนี่ รีบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเลอะ โว้ว เริ่มมองไม่เห็นตัวพี่ปลื้มแล้วจากในกล้องนะครับ
อยู่นี่
ใช่ จากในกล้องเริ่มมองไม่เห็นตัวพี่ปลื้มแล้วครับ นี่
ตรงนี้มาก
พอเรามาใกล้อ่ะมันเงียบตลอดเลยพี่ปลื้มไปพ่อพอจะรู้ต้นตอของเสียงแล้วเดินตรงไป เห็นไหมน้ำท่วมขาพี่ปลื้มเลยครับ เงียบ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 นะครับ มันได้ยินเสียงเรา มันได้ยินเสียงเราเราต้องเงียบเงียบ นี่แหละพอได้ยินเสียงต้นตอของเสียงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ในบริเวณบ้านนะครับพี่ปลื้มเลยกล้ามาเนาะมานี่มานี่ตรงนี้ แถวแถวนี้แหละ
น่ากลัว
เฮ้ย ตัวอะไร
หอย
เราเจอหอยเปล่า
หอย
เดี๋ยว
ไปเจอหอย
ในกล้องในกล้อง
โอ้ไม่เห็นหรอ
มองไม่เห็นใช่หอย
หอย
หอย
เขาจับให้หน่อยไม่จะยกคอ
เอ้ย เดี๋ยว นี่ได้แล้ว
ยุด
เฮ้ยหอยทาก
หัวท่า
หอยทากยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ใช่
เย้
มีตัว
ตัวที่3ของตัวที่4ของเราที่เจอสิ่งมีชีวิตนะครับคืนนี้
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
โอเค
ไปทางนี้
นี่ได้ยินเสียงชัดเจนแล้ว
เอาเงียบเลยอ่ะ
เฮ้ย มันเงียบแล้วอ่ะเฮ้ยได้ยินแล้วเงียบเงียบ ได้ยินไหม
ได้ยิน
เอ้าเงียบเงียบเงียบ
มันหยุดละ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วอุ้ยมันเงียบละ
หรือว่ามันจะตกใจไฟฉายของเรา เราไม่สามารถเข้าไปได้มันอันตรายนะครับเพื่อนๆ
เราไปดูตรงนั้นกันไหม
ไป ดูบริเวณลานหน้าบ้านกันบ้างพี่ปื้ม
โอเคได้
เฮ้ยนี่ไงเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วข้างหลังข้างหลังนี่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 
ไหน ไหน
อึ่งอ่างหรือคางคก พี่ปื้มเกือบเหยียบเนี่ยเพราะเห็นพอดี อึ่งอ่างวะ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง <laughs> เจออีกแล้ว
ปล่อยมันให้มันนอน
ให้มันนอนให้มันนอนนะครับ
เพื่อนๆครับ
ครับ
คุณพ่อ เรา
หาแถวนี้เหรอ
ไปดูหน้าบ้านกันไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย พี่ปื้มต้องส่องที่พื้นหรอก แล้วเราจะมองเห็น ถ้าพี่ปื้มส่อง
เราไปดูข้างนอกกันไหม
นี่แถว
เหมือนจะ
บริเวณบ้านเราก็มีเยอะข้างนอกมันอาจจะอันตรายก็ได้นะ
เราก็ดู
นู่นไง นู่น
ไม่ใช่จูโด ไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงของเรา
สัตว์เลี้ยงของเราเหรอ
ใช่จูโดกับไป
เอา
จูโดกับไปแตง
โอ้
จูโดกับไปแตง
มันคือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง
นี่ไง
อะไร
เธอ
นี่เปล่าอุ้ยไม่ใช่
อะไร
นี่ตัวใหญ่เลยไอ้โคก
อุ้ย โอ้
อ่ะพ่อไปแล้ว
ทำไมมันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไม่ใช่มันคนละตัวกันนะ ใช่
กลัวยุงกลัวแมลง
โอ้แมลงเยอะครับแมลงเยอะพี่ปื้มก็ส่องไฟเจอแมลงก็ตกใจแมลงนะ ส่วนใหญ่เราเจอแต่คางคกกับอึ่งอ่างนะครับ
ยางชงอ่ะ
ไหนมันไปไหนแล้วไอ้คางคกเมื่อกี้
ดำน้ำไปแล้ว
ไปแล้วดำน้ำไปแล้ว มันทำไมมันเข้ามาแถวเนี้ยแสดงว่ามันร้องเรียกหาพวกกันที่เราได้ยินเสียงอยู่เนี่ย ใช่ป่ะพี่ปื้ม ระวังเหยียบเขานะ
ไม่เหยียบเขาหรอก
พี่ปื้มอะส่องไม่เจออะไรเลยอะ แต่พ่อเห็น
เห็น
พี่ปื้มเขาจะเหยียบอย่างเดียวเลยอะเดินไปเขามองไม่เห็น นี่พ่อเจอสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งแล้ว
พอได้เลย
อ้าว นี่ตัวอะไรรู้จักก็เปล่าอุ้ย ไปไหนแล้วนี่ รู้จักว่าเอ้า เหมือนจะคล้ายๆจิ้งหรีดนะเขาเรียกแมลงตัวอะไรไม่รู้อะไปเกาะอะไรประตูหน้าบ้านวันนี้ก็เป็นการหาภารกิจตามหาสิ่งมีชีวิตรอบบ้านครับเจออะไรบ้างวันนี้
อยากเข้าบ้าน ไม่รู้ว่า
เจอคางคกเจออึ่งอ่าง แล้วก็แมงมุมเนาะ
อึ่งอ่างเข้ามาลอง
แล้วก็เจอหอยทากด้วย
เพื่อนดูเพื่อนยูจะร้องเพลงอึ่งอ่างเข้ามาลอง
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง โอเค วันนี้ก็
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอมานั่งจริงๆมานั่งจริงอ่ะจริงเอิงอะไรจริงเอิง
อะไร bye bye เพื่อนๆกันเร็ว โอเควันนี้ bye bye
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ